พ่อแทนพ่อแทน ข้าเห็นไอ้พวกพม่ามาทางนี้แล้ว
เออ มันมากันแล้วหรือ พวกมึงจะกลัวไปใหญ่ รบทุกครั้ง มึงก็ชนะทุกครั้ง ก็อีคราวนี้ มึงต้องชนะสิวะ เราจะสู้เพื่อแผ่นดิน และลูกหลานของเรา ลุย
กูจะสู้แม้นรู้พวกกูน้อย สู้ไม่ถอยแม้นชีวาดับสลาย แผ่นดินนี้พ่อกูอยู่ปู่กูตาย กูสุดอายหากเสียทีไพรีครอง
แม้นต้องตายถึงวายชีวาวาสแม้นต้องพลาดสิ้นชีพถึงอาสัน แม้นสิ้นลมชีพมลายวายชีวัน ให้รู้กันบรรพไทยใจทรนง ความอัปยศ ความอดสู ที่พวกมันได้ก่อกระทำไว้กับคนไทย ครั้งแล้วครั้งเล่า มันยังฝังแน่นลึกอยู่ในหัวอกของคนไทยอย่างไม่มีวันลืมเลือน แต่ภาพที่ท่านเห็นนั้น มันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของภาพจริงในอดีตครับ พี่น้องชาวไทยที่เคารพ
คนไทย
พวกมึง มันก็เป็นแต่แค่ไอ้พวกขี้แพ้ ไอ้พวกอ่อนแอ ขี้ขลาด ตาขาว ขาดซึ่งความรักความสามัคคี บ้านเมืองของพวกมึง จะฉิบหายอย่างนี้หรอก จริงไหมวะ
พี่น้องที่เคารพคะ คนไทยรักและสามัคคีกันใช่ไหมคะ ถ้าใช่ ขอเสียงโห่ไล่ลงมาดังๆหน่อยค่ะ
เอาอย่างนี้ ที่ยังนั่งกันอยู่เนี่ย ไม่ใช่คนไทยกันใช่ไหม หมดปะโถ
คนไทย ไม่เคยจดจำคนขี้ขลาด ขอเสียงโห่ไล่ลงมาดังๆอีกครั้งค่ะ
โอ้ย เก่งพอใจได้ ตอนนี้ก็4 โมงจะ5 โมงกันแล้ว กินข้าวอิ่มพร้อมนอน งั้นเอาอย่างนี้
และเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวแทนบรรพบุรุษไทยของพวกเราด้วยครับพี่น้องครับ น้ำตาสองหยดสุดท้ายที่ไหลรินอาบแก้มบรรพบุรุษไทยนั้น มันไม่ใช่น้ำตาที่ไหลออกมาจากความเจ็บปวดจากพิษบาดแผล หากแต่เป็นน้ำตา น้ำตาแห่งความรักชาติรักแผ่นดินยอมสละสิ้นแม้นเลือดและชีวิตอุทิศให้กับผืนแผ่นดินไทยผืนนี้
แล้วคนไทยหน้าไหนอีกไหมวะ ที่จะเข้ามาต่อกรกับกูใช่ จริงไหมวะ เปล่า ว่า
อโยธยาไม่เคยสิ้นคนดีตราบใด ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดีตราบนั้น ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพระเจ้าตากสินมหาราชหน่อยค่ะ รับบทพระเจ้าตากโดยนายวงวิทย์โตวิจิตรลูกหลานแห่งแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ